ถึงแล้วเราจะมาไป หาคุณหมอกันนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเจอกับคุณหมอแล้วก็แล้วก็คุณแม่จะถ่ายรูป
อืม
ที่ไหน
ที่โรงพยาบาลค่ะ
หนูหนูหนูขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณกินเบื้องกี่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
ไปกันแล้วเวลาไม่ใช่นั่นแหละกัน
เอาไปไปชั่งน้ำหนักแล้วเร็ว
ขอบคุณค่ะ
อืม นั่งถอดดีๆเถอะลูก ได้ไหม อืม เร็วๆถอดเข้า อืม
ว่าไอ้
เอามือวางดีๆ น้ำหนักสิบหกกิโลมาลงมาไปวัดส่วนสูงแล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศระหว่างรอ รอคุณหมอรอคุณพยาบาล
สิบปี
มามามา
เออหนูเอานี่ค่ะ เอาทำน้องดูนี่ทำน้องดู
นั่งนิ่งๆนะ
ไหนหนูเอาข้างไหนลูกข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้าย
เอาข้างไหน เออเลือกได้ด้วย <laughs> เอานั่งเลย
นิ่งๆนะห้ามดิ้นนะ
ไม่ดิ้นเนาะ
ไม่ดิ้นหรอก
เก่งมาก
นิดเดียวไม่เจ็บ
นิดเดียวเนาะ เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ เก่งที่สุดเลยฮึบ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 เก่ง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 
โอ้ยเก่ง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 
เอ้ ย
เอ๊ะหอน